เมื่อเรารู้ว่าครีเอเตอร์ที่ดีจะต้องมีการพัฒนากล้าเสี่ยง กล้าคิดกล้าทำทันสมัยทันโลก ทันยุค ทันเทรนด์นะครับ ทันข่าวสารบ้านเมืองอะไรเขาทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับ มีการปรับปรุงพัฒนาช่องอยู่ตลอดเวลาแล้วเนี่ย ถามว่าแล้วทำยังไงเนี่ยถึงจะเรียกว่าเป็นการพัฒนาตัวเอง การพัฒนาเนี่ยก็คือเข้าใจแบบง่ายๆเลยก็คือ ถ้าเราทำเมื่อวานนะครับ ทำเมื่อวานได้ประมาณหนึ่ง วันนี้เราต้องทำดีกว่าเมื่อวานสักนิดหนึ่งก็ยังดี แล้ววันนี้ทำดีแค่นี้ วันพรุ่งนี้จะต้องทำดีกว่านี้ ทำให้ดีกว่านี้ ทำให้ได้ฟีดแบ็กดีกว่านี้ อย่างน้อยที่สุดฟีดแบ็กจากผู้ชมอาจจะวัดไม่ได้ แต่เราอะสามารถที่จะวัดได้ว่า ปัจจุบันเนี้ย เอาอย่างนี้ คือตั้งแต่ครั้งแรกที่เริ่มเล่น Facebook เริ่มเปิดโหมดมืออาชีพมาเนี่ย เรามีการพัฒนามาอย่างไร เราค่อยๆ คลำทางเรียนรู้มายังไง วันนั้นกับวันนี้มันต่างกันลิบลับแค่ไหน แล้วเมื่อวานนะครับ หรือสัปดาห์ก่อน คืออาทิตย์ก่อนกับอาทิตย์นี้ เราต่างจากครั้งที่แล้วยังไง มันมีการพัฒนาอะไรเพิ่มขึ้น มันมีความแพรวพราวอะไรเกิดขึ้น มันได้รับความนิยมยังไง หรือตัวเราเองนะพอใจในตัวเองเพิ่มขึ้นหรือไม่ อย่างผมเนี่ยผมพอใจในตัวเองนะ อาทิตย์ที่แล้ว เดือนที่แล้วกับเดือนเนี้ย เทียบกันไม่ได้เลย ทุกวันนี้แบบไฮโซมาก แบบพัฒนาขึ้นมา <laughs> อาทิตย์ที่แล้วกับอาทิตย์นี้ อาทิตย์ที่แล้วเทียบไม่ได้เลย อาทิตย์นี้แบบมีความแพรวพราวมากขึ้น แล้วก็ดู เฮ้ย ช่องประยง อายเมืองมันมีอะไรบางอย่างที่พัฒนาขึ้นมาแล้ว เมื่อวานว่าดีแล้วนะ วันนี้ดีกว่าเมื่อวานอีก วันนี้ว่าดีแล้วนะครับ พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้อีก พรุ่งนี้ว่าดีแล้ว มะรืนมะเรื่อง อาทิตย์หน้า เดือนหน้า ปีหน้า ดีกว่านี้แน่นอน จะเห็นเราในเวอร์ชั่นต่างๆ ที่แตกต่างกัน และเป็นเวอร์ชั่นแตกต่างที่แตกต่างในทางที่ดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้น พัฒนาขึ้นเรื่อยไป ไม่ใช่ว่าแตกต่างแบบ <laughs> เหมือนกับมันไม่ได้เปลี่ยนลุคไปเลยนะครับ หรือว่าอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแนวไปเลยซะทีเดียว แต่มันมั่นใจขึ้น มันเห็นแนวทางอะไรมากขึ้น มันมีประสบการณ์มากขึ้น ผมว่าระบบเขาก็ต้องการให้ครีเอเตอร์แต่ละคนเนี่ยเรียนรู้แล้วก็พัฒนา แล้วก็มีประสบการณ์มากเพียงพอที่จะกล้าคิดกล้าทำอะไรบางอย่างออกไปอย่างมั่นใจ ผมดูว่าครีเอเตอร์ที่ประสบความสำเร็จทุกคนเป็นครีเอเตอร์ที่มั่นใจในเส้นทางนี้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องระบบ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องคอมมูนิตี้สังคม การสร้างปฏิสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการกล้าที่จะคิดคอนเทนต์ เนื้อหาสาระ การครีเอทเนื้อหาออกไป ให้มันมีความคิดสร้างสรรค์ มีเนื้อหาที่คนน่าสนใจ มันมีความมั่นใจมากขึ้น มากขึ้น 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 นั่นแสดงว่าเราเริ่มพัฒนาแล้ว ถ้าหากว่าเรามีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้น ถ้าเราทำวันนี้ดีกว่าเมื่อวาน และพรุ่งนี้จะดีกว่าวันนี้ วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้จะต้องดีกว่านี้นะครับ แล้วก็วันต่อไปจะต้องดีกว่าวันพรุ่งนี้นะครับ อาทิตย์หน้าต้องดีกว่าอาทิตย์นี้ เดือนหน้าต้องดีกว่าเดือนนี้ ปีหน้าต้องดีกว่าปีนี้ จะเห็นเราในเวอร์ชั่นต่างๆ ที่มีการพัฒนาไปเรื่อย อันนี้ก็เรียกว่าครีเอเตอร์ที่มีการพัฒนา คนแบบเนี้ยมีความคิด ความมั่นใจ ความกล้าหาญ ความเด็ดเดี่ยว ฉะฉาน แบบเนี้ยเพื่อนๆ ก็ชอบ ระบบเขาก็ชอบเหมือนกันครับ